โอกาส คำเพียงสั้นๆที่อาจเปลี่ยนชีวิตคนได้ทั้งชีวิต
ตอนนั้น เกเรมากพี่โคตรไร้สาระเลยครับ มีคนส่งให้เรียนก็ไม่เรียนเอาแต่เที่ยวไปวันๆจนกระทั่งออกมาถึงทุกวันนี้ ผมก็อยากจะย้อนเวลากลับไปได้ครับถ้าเป็นตอนนั้นผมก็ไม่อยากทำแบบนั้น
เขาบอกให้ไปเรียนเถอะ เรียนจะได้ วุฒิไปทำงานดีๆหนูบอกไม่เรียน มันไม่อยากคบเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนพาไปเสียหายอะไรอย่างเงี้ย
เนื่องจากเขาก็ มีปัญหาชีวิตเนาะ มันก็เลย ต่อเนื่องไปหลายๆเรื่อง เขาก็บอกว่าไม่สามารถเอาลูกมาเรียนหนังสือได้เนื่องจากไม่มีรายได้เนี่ยต้องทำมาหากิน
น้องไม่ได้รับการศึกษา ก็เรียนได้เฉพาะ อนุบาลนะคะ แล้วก็ออกด้วยความที่ว่าแม่ต้องย้ายถิ่นฐาน แล้วก็ แม่ประสบอุบัติเหตุ ก็คือไม่สามารถที่จะส่งลูกเรียนได้
ก็ฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะแกผิดปกติแขนขาแกจะอ่อนแรงแล้วแกก็แบบไม่ขยับแขนขยับขาอะไรเงี้ย อาจารย์หมอ แกก็เลยบอกว่า แก ไม่ใช่เด็กปกติแล้ว สมองเขาพิการ
ซึ่งเราจะอาศัยแค่เงินบริจาคหรือการช่วยเหลือจากสิ่งอื่นคงไม่ตลอดรอดฝั่งสักวันหนึ่งมันจะหมดไปแต่สิ่งที่จะยั่งยืนที่สุดก็คือการให้ครอบครัวของเด็ก มีอาชีพ บ้านน้องเมเจอร์อยู่ฝั่งตรงข้าม อีกฟากถนนหนึ่งของตัวบ้านผมเอง ซึ่งไม่ห่างกันมากเลย แต่ด้วย เครื่องมือที่กสศ.สร้างขึ้นมา คือระบบ ค้นหาเด็กนอกระบบการศึกษาหรือไทย OOSC ตัวนี้ ทำให้เรา พบว่ามีตัวตนของเด็ก
แม้รัฐจะทุ่มงบประมาณด้านการศึกษาปีละหลายแสนล้านบาท สูงเป็นอันดับต้นๆของโลก แต่ยังมีเด็กหลายแสนคนที่ยังเข้าไม่ถึงหรือหลุดออกจากระบบการศึกษาด้วยสาเหตุและปัญหาที่หลากหลายแตกต่างกัน กสศ.จึงมุ่งสร้างกลไกการทำงานระดับจังหวัด เพื่อให้คนที่อยู่ในพื้นที่เช่นอสม.ครูกศน.และผู้นำชุมชน ที่รู้จักและเข้าใจสภาพปัญหาความต้องการที่แท้จริง ช่วยค้นหานำพาเด็กๆเหล่านั้น กลับเข้าสู่โอกาสของการสร้างชีวิตใหม่ และด้วยเครือข่ายความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานรัฐ เอกชน สถาบันการศึกษา และภาคประชาสังคม ระดมแรงกายแรงใจ เป็นกลไกสำคัญเข้ามาทำงานร่วมกับกสศ.เพื่อช่วยกันวางแผนจัดการศึกษาที่เหมาะสมกับบริบทและความต้องการของพื้นที่ สร้างการเรียนรู้สำหรับคนทุกช่วงวัย ร่วมสร้างอนาคตใหม่ให้แก่ผู้ที่ยังรอคอยความหวัง นอกจากพัฒนากลไกขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาเชิงพื้นที่ เพื่อสร้างต้นแบบจังหวัดที่จัดการตนเองด้านการศึกษาแล้ว โครงการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ ยังเปิดโอกาสให้จังหวัดสามารถช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาในทุกช่วงวัย โดยระยะแรกได้เลือกกลุ่มเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ 2 กลุ่ม คือเด็กปฐมวัยฐานะยากจน และเยาวชนนอกระบบการศึกษา ก่อนจะขยายไปสู่กลุ่มเป้าหมายอื่นในอนาคต
ถ้าเป็นระดับประเทศเนี่ยมันกว้างนะครับ ถ้าเป็นระดับจังหวัดเนี่ยมันจะแคบลง แล้วก็คนในพื้นที่เนี่ยจะรู้ปัญหาพื้นที่ของจังหวัดได้ดี นอกจากรู้ปัญหาแล้วการทำงานในวงแคบๆนี่จะทำได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
เราเซตระบบของเราไว้ตั้งแต่กลไกของระดับจังหวัดนะคะก็มีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาควิชาการมาเป็นทีมและอีกส่วนหนึ่งก็มาระดับพื้นที่คือระดับอำเภอแล้วก็ในตำบลในหมู่บ้านเป็นพื้นที่ปลายสุดเลยที่จะไปคว้าตัวเด็กเข้ามาแล้วก็ช่วยเหลือค่ะ
เราก็จะรู้เลยว่าการที่เราช่วยให้เด็กคนหนึ่งเขามีความคิดอ่านออกเขียนได้ความกตัญญูคุณธรรมจริยธรรมตรงนี้จะช่วยให้เขามีคุณภาพชีวิตที่พัฒนาดีขึ้น แล้วก็ที่คิดไว้ก็ไม่ได้ว่าจะช่วยแค่นี้ คิดว่าจะตามไประดับประถมมัธยมจนถึงปริญญาตรีถ้าเรายังมีชีวิตอยู่นะคะ
ก็ไม่ได้หวังลูกสูง แต่ก็อยากให้เขาไปสูง อยากให้เขาแบบเป็นเด็กที่แบบมีอนาคตดีกว่าแม่ ให้เขาพึ่งตัวเองได้ ยามที่ไม่มีเราแล้ว
ดีใจนะน้องคนนี้แบบดีใจและภูมิใจน้องมากคือตอนนี้ก็พยายามว่าจะทำยังไงให้น้องสามารถรับเงินได้สักก้อนหนึ่งมีอาชีพเป็นของตัวเองถึงจะไม่ถึงกับร่ำรวย
หลังจากที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกสศ.มีการจัดค่ายสร้างแรงบันดาลใจให้กับชีวิตตัวเอง ก็ทำให้ความคิดของป๊อกเปลี่ยนไปมากขึ้น ความคิดเป็นผู้ใหญ่
มีความฝันก็คือถ้าผมได้ช่วยสัตว์ไว้สักครั้งก็ยังดี ก็เลยผมเลยปิ๊งไอเดียว่าพี่ผมอยากเป็นหมอสัตว์ อยากเป็นหมอหมู อยากรักษาสัตว์ได้
ตั้งใจว่าจะเรียนให้สูงค่ะอยากรับปริญญาค่ะฝันไว้ให้แม่ตลอดว่าอยากได้ปริญญา
หลังจากเริ่มโครงการในปี 2562 ใน 20 จังหวัด ได้ค้นพบและช่วยเหลือเด็กเยาวชนนอกระบบการศึกษา และเด็กปฐมวัยฐานะยากจน รวมทั้งช่วยยกระดับพัฒนาคุณภาพของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
เท่าที่ลงไปพื้นที่นี่เจอเด็กด้อยโอกาสเยอะมาก นะครับ แล้วก็เวลาผมพูดเนี่ยผมจะเอาบุญเนี่ยนำหน้า นะครับ ให้เขาทำเพื่อ นอกจากเขาได้ทำงานตามภารกิจแล้วได้บุญด้วยครับ อันนี้ยิ่งใหญ่มากครับ
ถ้าสังคมเรามีแต่คนที่ไม่นิ่งดูดายแล้วก็ ทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้ งานยากงานหนักแค่ไหนมันก็สำเร็จ
ต้องคิดเหมือนกัน ต้องมีหัวใจในการทำงานเหมือนกันค่ะ ต้องทำโดยที่ไม่คิดว่าจะได้อะไรตอบแทนด้วย ตรงนี้ค่ะนี่คือหัวใจ เพราะถ้าเราไม่ได้ตรงนี้เราไม่ได้ความร่วมมือ หรือเราไม่ได้หัวใจตรงนี้มันไปต่อไม่ได้
โครงการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ. เปิดประตูสู่โอกาสสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา